สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวง ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระพุธย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือน เอ่อ มรณะเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ไม่ว่าคุณจะเจรจาต่อรองหรือการทำอะไรช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ คำพูด แล้วก็อาจจะช่วงนี้ เดินทางเยอะอาจจะต้องติดต่อเจรจาการค้าการขายช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรที่มันด้านดีก็มีนะคะ ในเรื่องของการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ การจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ หรือมีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วย จะย้าย ดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่วงนี้ไพ่ทาโร่จะออกมาบอกกับคุณว่าอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระ พุธจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะ สเตรงค่ะ ความแข็งแกร่ง แล้วก็สิบดาบ ราชินีถือถ้วย สี่เหรียญ หกดาบ แล้วก็ The Wheel of Fortune แปดไม้เท้า The World Hangman แล้วก็สองดาบ ไพ่ของคำว่าสิ้นสุดการอดทน สิ้นสุดการรอคอยขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณได้ตัดสินใจทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของการตึกตองไต่ตอง คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นเวลายาวนาน เหมือนคุณจะได้หลุดออกจากปัญหาบางอย่าง คุณจะได้จบ ความ toxic บางอย่าง ตัวคุณณตอนนี้น่าจะเจอกับการเปลี่ยนแปลง เจอกับความ เอ่อ การต้องจบอะไรบางอย่างที่มันจะก้าวเข้าสู่วัฏจักรใหม่ของชีวิตของคุณ เพราะว่ากงล้อของโชคชะตาขึ้นมา ดาวพระพุธมาส่งเสริมทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณมันก้าวหน้ามากขึ้น จบสิ่งเก่า จบเรื่องราวที่มัน toxic มากๆ บางท่านก็อาจจะเปลี่ยน ชะตาชีวิตการโยกย้าย การเดินทาง การ ไปสู่จุดใหม่ อาจจะหมายถึงการ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือตัวคุณถ้ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนมันจะดีขึ้นมันจะจบ จบปัญหาต่างๆ จบปัญหาสุขภาพหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าดูตัวคุณจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาชีวิตนะคะ แล้วก็ มีเหตุให้คุณต้องเดินทางเยอะในช่วงนี้ อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน แล้วก็คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตหรือการ ดำรงชีวิตใหม่ก็ได้ และบางท่านก็อาจจะหมายถึงได้ทำงาน หลายๆอย่าง อาจจะทำงานเบื้องลึกเบื้องหลัง หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ หรือเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะได้เดินทางมากๆในช่วงนี้ ก็จะมีโอกาสที่งานของคุณมันจะเยอะมากขึ้น แล้วก็ทำอะไรที่มันจะมากขึ้น การรับผิดชอบอะไรที่มันเพิ่มขึ้นด้วย ก่อนหน้านี้คุณน่าจะอยู่ในจุดที่อาจจะ คิด การวางแผนหรือการจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเอง หลุดออกจากปัญหาบางอย่าง เหมือนมันมันคิดมันตึกตองไต่ตองแต่ยังไม่ได้ทำแต่มันเป็นจังหวะนี้ช่วงนี้ที่จะได้เริ่มทำก็ได้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นด้วย วัฏจักรชีวิตของคุณ โชคชะตาของคุณ มันมีในเรื่องของการสมปรารถนาเนาะ บางท่านก็ได้ทำอะไรมาก่อนหน้านี้ อืม อาจจะไปไหว้พระขอพร หรืออาจจะไป ไป บนบานศาลกล่าวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำก่อนหน้านี้ มันจะได้ ในส่วนนั้น ในส่วนที่คุณไป อขอบนบานศาลกล่าวแบบนั้นนะคะ ก็มีโอกาสจะ ประสบความสำเร็จได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูครูบาอาจารย์แล้วก็จากโชคชะตาของคุณนะคะ เพราะหมอหนิงเห็นถึงความสุขที่มันจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เปลี่ยนชะตาชีวิต เปลี่ยนงาน เปลี่ยน ที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะคะ ความสุขกำลังเข้ามา ความสุขในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ดูจะได้ปรับตัวเข้าหากับสังคมใหม่ๆ หรือได้ปรับตัวเข้าหา กับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างของคุณนะคะ มันกำลังเข้าที่เข้าทาง เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำตามฝันให้เป็นจริง บางท่านก็ อาจจะได้ ปรับแก้อะไรบางอย่างเนาะที่มันผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ ชีวิตกำลังจะดีขึ้นนะคะ เหมือนโชคชะตากำลังจะเข้าข้างคุณถึงเวลาที่คุณจะ เป็นผู้ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ได้หลุดออกจากความเหนื่อยความทุกข์หรือปัญหาที่คุณ เอ่อ มันมีมาอย่างยาวนานเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆอะ The Hangman นะคะ เป็นคนอดทนรอเวลารอจังหวะรอโอกาส แล้วก็ เป็นคนที่อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่มองโลกในแง่ดีมากขึ้น ดูคุณจะ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เข้ามาทำให้คุณจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเอง อืม ก็ดูเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเข้ามาอาจจะทำให้คุณได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง ได้ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ที่จะมากขึ้น เพราะว่าดาวพระพุธมาอยู่ในภพเรือนสุภะ แล้วก็ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจาการต่อรอง การค้าการขายแบบนั้น ดูจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการงาน บางท่านได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน การได้ข้อตกลง การได้ผูกมัดแบบนั้นก็ได้ ก็มีเกณฑ์นะคะที่งานของคุณ บางท่านจะถูกเรียกตัวเนาะ ถ้าไปยื่นในเรื่องของการสมัครงานไว้ก็มีโอกาสจะถูกเรียกตัวนะคะ บางท่านก็แบบปุบปับฉับพลัน หรือบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องทำงาน งานเร่งงานด่วน เป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่งานของคุณจะเติบโต บางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ในหน้าต่างๆ แล้วก็ การค้าการขายการส่งออก มีในเรื่องของพันธสัญญาการเซ็นสัญญาการผูกพัน การมีข้อตกลงบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ อาจจะมีคนที่คิดร้ายหรือมีข้อปิดบังในเรื่องของข้อข้อมูลต่างๆเหมือนกัน ก็ต้อง เอ่อ เหมือนต้องต้องตรวจสอบดีๆเนาะ ในเรื่องของอ่าตัวบทกฎหมายต่างๆ ในเรื่องของพันธสัญญาที่จะต้องทำร่วมกัน แต่ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะยังไงก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง เหมือนคุณจะได้รับสิ่งใหม่กับการงาน กับหน้าที่ใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงาน มีเกณฑ์ได้ทำสัญญาได้ร่วมหุ้นลงทุนหรือมีข้อผูกมัด มีการได้ตกลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น อืม เป็นเรื่องที่ดี อาจจะได้กัลยาณมิตรดี หรืออาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในช่วงนี้เสริมทำให้คุณ เอ่อ มีในเรื่องของ เอ่อ ทำให้การงานของคุณมันเติบโต บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการสนับสนุน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาเนาะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ในเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของข้อตัวบทกฎหมายที่คุณอาจจะไปมีเรื่องมีราวอะไรต่างๆเนาะ ก็ช่วงนี้คุณจะได้รับการ เอ่อ เป็นชัยชนะสำหรับคุณ หรือ ไม่ว่าคุณจะแข่งขันใดๆในด้านธุรกิจก็มีโอกาสที่คุณจะได้ เอ่อ จะได้เติบโต หรืออาจจะชนะในด้านต่างๆที่คุณไปแข่งขันในด้านธุรกิจต่างๆ ดูมันเป็นเกณฑ์ดีค่ะ คุณจะได้หลุดออกจากปัญหาบางอย่างเนาะ ค่ะ ถ้าใครรอในเรื่องของเงินลงทุนก็มีโอกาสที่จะมี คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามา support อืม ค่ะ บางท่านก็อาจจะได้มีงานสำรองเพิ่มนะคะ เพราะสองดาบขึ้นมาอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ แล้วก็ บางท่านอาจจะเป็นการค้าการขายการส่งออกโลจิสติกหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามานะคะ อืม ก็เป็น วาสนาหรือโอกาสที่มี เอ่อ เรื่องของความสำเร็จหรือลาภผลผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในส่วนของงาน อาจจะได้โปรเจกต์ใหม่งานที่ทำให้คุณได้เงินก้อนโตเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินนะคะ การเงินเป็นช่วงที่คุณจะเสียเงินกับการทำบุญหรือเป็นโอกาสบางอย่างที่คุณจะได้เงิน บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายเนาะ อย่างที่บอกสิบดาบขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าหาหมอ ได้ไปตรวจรักษาหรืออาจจะเป็นโรคบางอย่างที่ทำให้เสียเงินเสียทองก็ได้ ช่วงนี้จะได้รับการสนับสนุนดีนะคะ การเงิน เอ่อ จะเหมือนกับมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้ บางท่านก็จะได้เงินจากในหน้าที่การงานซะส่วนใหญ่ ในเรื่องของโชคลาภโอกาสก็ยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครไปบนบานศาลกล่าวก็มีโอกาสจะได้ในตรงนั้น แต่ว่าก็ขอให้คุณไปแก้บนด้วยเหมือนกันเนาะ อืม แล้วก็ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ การที่จะเสียเงินเสียทองให้กับคนใกล้ตัวหรือ เอ่อ มีคนที่จ้องคิดจะเบียดเบียนคุณในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ ความรักเป็นอย่างไร ความรักโดยภาพรวมนะคะ คนโสดอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อาจจะ จบการเป็นโสด เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหา อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มันเป็นเรื่องของโชคชะตาเนาะ มีความรักที่ อ่า เป็นความรักโรแมนติก หรืออาจจะเป็นคนที่รู้ใจก็ได้ จากการที่เป็นโสดมานานก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอจากการเดินทาง อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่ คนที่ต่างศาสนาต่างเชื้อชาติกับคุณก็ได้ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจออาจจะเป็นจากสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง อะไรที่เคยยึดมั่นถือมั่นอาจจะต้อง ต้องคิดใหม่ทำใหม่ หรือต้อง ต้องมองอะไรให้มันชัดขึ้น เหมือนคุณอาจจะหมกมุ่นหรือ อาจจะคิด แบบเดิมๆอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามัน มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไป คุณอาจจะรู้ แต่คุณเหมือนไม่ยอมรับเนาะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จบจากอะค่ะ เพราะว่าสิบดาบขึ้นมาเนาะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณ อาจจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่านี้ก็ได้ อืม เหมือนตัวคุณต้องเป็นคนเลือกอะค่ะ อนาคตของคุณก็คือต้องเลือกเอง เพราะสิ่งที่คุณเจออยู่มันก็ไม่ได้ธรรมดา มันเหนื่อย มันเหนื่อยใจ เหนื่อยในความรู้สึก แล้วก็มันไม่มีความพัฒนาที่เกิดขึ้น ด้วยความที่แบบคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขา แต่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกนั้นตับ ตอบกลับเข้ามาก็ได้ค่ะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในด้านของโชคชะตาเนาะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ก็เป็นเรื่องของการให้อภัย อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่มันเรื้อรังยาวนานเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะได้จัดการแล้วก็ เป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกลึกๆจากภายในให้อภัยได้ก็ให้อภัยเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาวาสนาที่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้เจอกันได้อยู่ร่วมกันมันเป็นการให้อภัยถ้าคุณให้อภัยได้ก็มีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะมันมีความสุข มีเกณฑ์เดินทาง แล้วก็บางท่านก็ ดูจะให้อภัยกันแล้วเกิดเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอืมแล้วก็ เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของความสุขแล้วก็บางท่านอาจจะ ได้ไป ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวได้ไปต่างประเทศหรือ เป็นการ support กันในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพระพุธจรเข้าสู่ภพเรือน สุภะ ไม่ไปต่อ อืม เป็นช่วงที่คุณจะได้ทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างเนาะอะไรที่มัน toxic มากๆเหมือนคุณจะได้ปล่อยอะไรที่มันยุ่งยากเหมือนคุณจะมองผ่านเพราะว่าคุณมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำ ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเติบโตได้ช่วงนี้การเงินการทองโดดเด่นมากๆมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่แล้วก็ การค้าการขายการส่งออกหรือการทำธุรกิจของคุณในช่วงนี้ดูจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้รับข่าวดีได้เงินได้ทองช่วงนี้มี เหมือนคุณถ้าคุณปลงหรือตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเดิมๆมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งใหม่นะคะแล้วก็จะได้รับการ support แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรักหรืออาจจะเป็นคู่คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาการค้าการขายดูโดดเด่นมากๆช่วงนี้คุณลงมือทำอะไรก็ดูจะเป็นผลรายได้ที่จะเข้ามานะคะผลประโยชน์รายได้จะเพิ่มขึ้นมากแล้วก็บางท่านถ้าอยากมีบ้านโอกาสจะได้ซื้อหรืออาจจะได้ขายก็ได้มีเกณฑ์จะได้หรือบางท่านจะได้เงินจากมรดก เงินจากในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะได้ที่ดินเป็นเป็นทรัพย์สินมูลค่า สูงที่จะได้ในช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จะเฮงจะปังนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้หลุดออกจากความเหนื่อยความท้อแท้ความผิดหวังสิ้นหวังต่างๆเหมือน ชีวิตได้เกิดใหม่อืม มันเป็นในเรื่องของความสำเร็จที่จะเข้ามาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของกิจการงานต่างๆดูจะได้ผลกำไรที่ดีมากๆแล้วก็จะได้รับการ support ที่ดีบางท่านก็เป็น เรื่องของความรักเนาะก็เป็นความรักที่ดีๆจะเข้ามาถ้าคนที่ มีความ toxic มากๆยังติดอยู่กับสิ่งเดิมๆเหมือนไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณ ลองสิ่งใหม่ๆลองเปิดใจแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆมีความสุขเข้ามา แล้วก็เป็นอาจจะเป็นคู่แท้ได้เหมือนกันเพราะว่าไพ่ของโชคชะตาขึ้นมา ในเรื่องของโอกาสถ้าใครรองานได้งาน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความเหนื่อยอะค่ะ เหมือนคุณก็เหนื่อยมานานเนาะเหมือนถ้าคุณเปิดใจรอรอสิ่งใหม่หรือเปิดใจรับสิ่งใหม่ การได้จบสิ่งเก่าอ่ะมันเป็นเรื่องของการได้จบสิ่งเก่าเนาะเพราะว่าโชควาสนากำลังรอคุณอยู่หรือ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณขอให้คุณรับไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินต่างๆเหมือนคุณต้องลองทำดูแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง เป็นโอกาสของการได้เงินได้ทองนะคะเนี่ยเหมือนมีคนที่เข้ามาผลักดันหรือ support คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่สูงกว่าคุณจะให้โอกาสบางอย่างกับคุณมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามาหลากหลายทางด้วยค่ะแล้วก็ อาชีพการงานที่คุณทำอยู่โดดเด่นมากๆนะคะยิ่งทำยิ่งได้ในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นแล้วก็ใครที่ทำงานอิสระช่วงนี้ เป็นช่วงของการกอบโกยมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็หลากหลายช่องทางด้วยนะคะค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์ สำหรับการคอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ